เสียงปรบมือเกรียวกราวที่มาพร้อมกับความประทับใจที่ไม่มีวันลืม หากมีสาวไทยที่ไหน ที่นั่นจะพบความสุขที่มากับรอยยิ้มอยู่เสมอ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จากเรื่องราวต่างๆนานาของวอลเลย์บอลหญิงไทยในลีกต่างแดน ที่มักจะมีกระแสต่างๆมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะสองสาวไทยในลีกตุรกี ที่ว่าดูฮอตมากในนัดหลังสุด ที่พี่เพียวมีส่วนให้ทีมเอาชนะได้ในเซตสุดท้าย แต่เราจะไม่พูดถึงรูปเกมในตอนนั้นแล้วนะครับ ซึ่งที่อยากพูดถึงก็เกี่ยวข้องกับเสน่ห์ของสาววอลเลย์บอลไทย ที่ไม่เพียงจะเล่นวอลเลย์บอลเก่งแล้ว ยังมีเสน่ห์รอบด้าน พิสูจน์จากเกมนานาชาติที่ผ่านมา รวมทั้งเกมล่าสุดในลีกตุรกีอีกด้วยครับท่านผู้ชม ซึ่งผมก็เชื่อว่าสาวๆของเรา มีส่วนช่วยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดี แล้วมันก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งสำหรับเกมกีฬาที่สำคัญ เสียงปรบมือแสดงความยินดี ทุกครั้งที่ได้แต้ม ทุกครั้งที่ประทับใจ และทุกครั้งที่พบกับชัยชนะ มันช่างเป็นเสียงที่นักกีฬาอยากได้ยินมากที่สุด ทั้งนี้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าสาวไทยจะเป็นคนต่างถิ่น แต่ว่าพวกเขาเพียวกับบิ๋มได้แสดงให้เห็นถึงฝีมือคนตัวเล็กๆ แต่ฝีมือไม่เล็ก จนทำให้มีกระแสออกมาว่า หากซาริเยร์ไม่รีบรั้งสองสาวไว้ฤดูกาลต่อไปแล้วแล้วก็ แฟนๆบอกว่าซาริเยร์จะเสียใจภายหลังแบบนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าแฟนตุรกีชอบสองสาวไทยแค่ไหน ลองไปดูภาพนี้กันครับท่านผู้ชม โดยภาพนี้เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่ผ่านมาที่ประเทศตุรกีเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเป็นช่วงหลังจบการแข่งขัน แต่แฟนๆเจ้าภาพข้างสนาม ดันไม่ให้สองสาวไทยออกไปง่ายๆ อย่างนั้นซักท่านผู้ชม ก็คงแบบว่าจะหาโอกาสแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆ ประมาณนั้นนะครับ นี่แหละครับสองสาวไทยในลีกตุรกี บอกได้ว่าเป็นที่รักที่ชื่นชอบ ทั้งแฟนซาริเยร์และตุรกี ทั้งแฟนชาวไทยที่คอยติดตามสองสาวไม่ห่าง แบบนี้เขาเรียกว่ามีสาวไทยที่ไหน ที่นั่นจะมีความสุขและความสนุกอยู่เสมอครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ